สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้ก็มีข่าวในวงการฟุตบอลไทยมาฝากกันเช่นเคยครับแต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยครับเกรเน่กราโนล่าครับเกรเน่พลัสมัลติเกรนบาร์ครับวันนี้มีโปรโมชั่นนะครับซื้อคู่ถูกกว่าจาก ยี่สิบสี่ บาท ตอนนี้เหลือเพียงแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นนะครับสองชิ้นมี สอง รสชาติให้เลือกนะครับมีรส cookie and cream แล้วก็รส chocolate chip นะครับหาซื้อได้แล้วตาม เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาครับแล้วก็โปรโมชั่นนี้มีถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับ
เปิดหัวข่าวไซด์โค้งด้วยเกมไทยลีกเมื่อวานนี้ที่เตะอีก สี่ คู่เน้นๆนะครับเริ่มที่ราชบุรีสเตเดียมครับราชบุรี เอฟ ซี ที่กำลังไล่ล่าอันดับ สาม เปิดบ้านพบกับหนองบัวพิชยะที่กำลังไล่ล่าแต้มเพื่อหนีโซนแดงนะครับเกมนี้ฝั่งราชบุรีเลยจัดเต็มขุมกำลังครับทั้งโจนาธานเข็มดียืนเกมรับคู่กับชินภัทรลีออกโดยมีแดนกลางเป็นธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรประสานงานร่วมกับจักรพันธ์แก้วพรหมโดยมีสามประสานอย่างตาหน้าครับเอ็นจีว่าแล้วก็ทัศยะธนกะในแนวรุกครับฝั่งหนองบัวครับเกมนี้โค้ชต้นสุกฤตโยธีให้โอกาสภากรศรีแก้วนิดแล้วก็ธนาวุฒิโพชัยลงเป็นสิบเอ็ดตัวจริงโดยฝากความหวังตัวรุกที่ชาวินศรีจันทร์นะครับเกมนี้เป็นฝั่งราชบุรีที่ยำใหญ่ใส่ผู้มาเยือนจาก สี่ ประตูของเอ็นจีว่านาทีที่ ยี่สิบสี่ และ เจ็ดสิบเจ็ด ธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนาทีที่ เจ็ดสิบสี่ แล้วก็โชติพัฒน์พุ่มแก้วนะครับตัวสำรองลงมาบวกสกอร์ปิดกล่องในนาทีที่ แปดสิบแปด ทำให้ราชบุรีปิดเกมนี้ด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ นะครับเกมนี้เป็นเกมที่แสดงให้เห็นนะครับว่าราชบุรีในเวลานี้ยิ่งเล่นยิ่งมั่นใจเลยครับเพราะนี่คือการไม่แพ้คู่แข่งถึง หก เกมติดต่อกันเข้าไปแล้วหรือพูดง่ายๆคือตั้งแต่เปิดปี สองพันยี่สิบห้า มาราชบุรียังไม่แพ้ใครเลยนะครับนี่จึงแสดงให้เห็นว่าฟอร์มของพวกเขากำลังอยู่ในทิศทางที่ดีและส่งให้พวกเขาก้าวมาเป็นผู้ท้าชิงอันดับ สาม ไปเลยนะครับประเด็นอยู่ที่ว่าหลังจากนี้ครับพวกเขาจะรักษาโมเมนตัมได้ดีแค่ไหนเพราะในโปรแกรมที่เหลือพวกเขาก็ยังเหลือโปรแกรมกับการเจอทีมใหญ่ทั้งบุรีรัมย์แล้วก็แบงคอกยูไนเต็ดนี่จึงสิ่งที่ราชบุรีจะต้องพยายามเก็บแต้มจากคู่แข่งในเกรดเดียวกันให้ได้นะครับและถ้าเกิดว่าพวกเขาทำได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเบียดเข้าไปอันดับ สาม ได้เลยซึ่งราชบุรีไม่เคยมาถึงจุดนี้มาก่อนนะครับฉะนั้นศึกชิงอันดับ สาม ยังน่าสนใจสำหรับราชันมังกรครับขณะเดียวกันเกมนี้ก็ต้องพูดถึงธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรกันหน่อยครับที่เกมนี้เจ้าตัวยิงไกลเข้าประตูแบบสุดสวยเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะว่าไปเนี่ยทีมชาติไทยเองก็ขาดตัวทีเด็ดจากลูกยิงไกลซึ่งชื่อของเจ้ากันเนี่ยก็อยู่ในสายตาของมาซาทาดะอิชิอิกุนซือทีมชาติไทยอยู่แล้วนะครับจากการที่เจ้าตัวลงสนามและมีผลงานอย่างสม่ำเสมอกับราชบุรีครับผมเลยกล้าพูดเลยครับว่าโอกาสที่น้องกันจะกลับมา comeback ทีมชาติเนี่ยถือว่ามีสูงเลยครับเพราะว่ามันคือเวลาที่ลงตัวสุดๆสำหรับเขาในตอนนี้เลยครับตัดมาที่ฝั่งของหนองบัวเกมนี้ถือว่าให้โอกาสผู้เล่นเยาวชนอย่างภากรและก็ธนาวุฒินะครับซึ่งเป็นแนวทางของทีมมาก่อนหน้านี้ฟังดูก็เป็นเรื่องที่ดีครับและก็ต้องไม่ลืมว่าพวกเขาเนี่ยยังมีงานที่ต้องหนีตกชั้นอยู่เพราะฉะนั้นการเรียกโมเมนตัมการพูดคุยในเวลานี้ก็เป็นเรื่องสำคัญในการเรียกความมั่นใจกลับมานะครับโดยเฉพาะ สาม เกมจากนี้ที่ต้องเก็บแต้มจากทีมสเกลใกล้เคียงกันให้ได้เพื่อโอกาสในการอยู่รอดบนเวทีลีกสูงสุดนะครับมาต่อกันที่เกมที่สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษากับศึกดาร์บี้อีสานครับนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี ที่ก่อนหน้านี้ไม่ชนะมา หก เกมติดเปิดบ้านเจอกับบ๊วยของตารางอย่างขอนแก่นยูไนเต็ดนะครับเกมนี้เป็นการเจอกันของ สอง ทีมที่ฟอร์มไม่ดีด้วยกันมาทั้งคู่เลยครับแต่ผลลัพธ์ออกมาเป็นฝั่งโค ราชที่เปิดบ้านเอาชนะไป สาม ประตูต่อ หนึ่ง จากจุดโทษตั้งแต่ สิบห้า นาทีแรกของเดนิสมูริโลต่อด้วยณัฐวุฒิเจริญบุตรนาทีที่ หกสิบเอ็ด แล้วก็เคนชิโร่แดเนียลในนาทีที่ เจ็ดสิบสอง นะครับขณะที่ขอนแก่นมาได้ประตูปลอบใจจากจุดโทษของสตีเฟนลองจิลในนาทีที่ ห้าสิบสอง ครับพูดถึงผลการแข่งขันในคู่นี้ก็ถือว่าเป็นการปลดล็อกความกดดันมาตลอดหลายสัปดาห์ของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นเลยก็ว่าได้ครับเราต้องยอมรับว่าช่วงเวลาที่พวกเขาไม่ชนะติดๆกันเนี่ยกระแสแฟนบอลโคราชรุมถล่มโค้ชโจไม่มีชิ้นดีเลยครับโดยเฉพาะหลังเกมกับการท่าเรือผมเองก็มีโอกาสเห็นแล้วก็ยังแอบสงสารไม่ได้นะครับเพราะโค้ชโจเองเนี่ยแสดงให้เห็นถึง passion ในการทำทีมสวาทแคทอย่างเต็มที่แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่าการท่าเรือเนี่ยเป็นทีมใหญ่ครับมีเงินจ่ายค่าเหนื่อยเอาง่ายๆว่าแข้งสามคนในทีมการท่าเรือเนี่ยจ่ายค่าเหนื่อยแข้งโคราชได้เกือบทั้งทีมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราคิดว่าเราจะเอารถบ้านไปเทียบรุ่นกับรถสปอร์ตได้เนี่ยอันนี้ก็คงคิดผิดแล้วล่ะครับเพราะฉะนั้นแฟนบอลก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะครับก็คือพวกเขาไม่ใช่ทีมเงินถุงเงินถังเพราะฉะนั้นเมื่อมองถึงขุมกำลังการที่ออกซองมาดีในช่วงแรกก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำได้ดีในระดับหนึ่งครับแต่พอผ่านไปแน่นอนว่าคู่แข่งเองก็รู้วิธีการจนส่งผลให้ฟอร์มของโคราชร่วงลงมาก็ต้องยอมรับว่าโคราชในเวลานี้คือทีมที่หนีตายแบบเต็มๆตัวครับและถ้าอย่างน้อยทีมอยู่รอดก่อนปิดซีซั่นห้าเกมก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะครับและจากสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมเลยขอความเป็นธรรมตรงนี้ให้กับโค้ชโจสักหน่อยหนึ่งนะครับเพราะโค้ชโจเองก็พยายามเต็มที่สู้กับทีมจนพาทีมกลับขึ้นมาได้และยังประคองตัวอยู่ได้ด้วยไม่ต้องลุ้นเหนื่อยนะครับผมย้ำเสมอเลยนะครับว่าฟุตบอลเนี่ยมักจะมีช่วงเวลาที่แย่ๆติดกันมันเป็นเรื่องปกติครับแต่มันอยู่ที่ว่าโค้ชโจจะพาทีมกลับมาได้ไหมซึ่งเกมนี้โค้ชโจก็ทำให้เห็นแล้วครับว่าเขาทำได้ในเกมที่ควรทำเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าโค้ชโจก็ควรจะได้รับการยอมรับมากกว่านี้เหมือนกันครับขณะที่ฝั่งของขอนแก่นอย่างที่ผมพูดมาตลอดเลยครับว่ามันคือช่วงเวลาของการนับถอยหลังจากไทยลีกสู่ไทยลีกสองครับเพราะฉะนั้นจากนี้ผมเชื่อว่าแฟนบอลขอนแก่นก็อยากเห็นภาพที่สู้อย่างสมศักดิ์ศรีครับให้สมศักดิ์ศรีทีมใหญ่ของภาคอีสานแล้วไปสู้กันต่อเท่าที่จะสู้ไหวนะครับมาที่เกมครับที่สนามกีฬากลางจังหวัดอุทัยธานีครับอุทัยธานี เอฟ ซี พบกับ พี ที ประจวบที่หายใจโล่งขึ้นมาแล้วนะครับเกมนี้เป็นอีกเกมที่ทั้งสองทีมสู้กันอย่างสนุกเลยครับก่อนจะเป็นอุทัยธานี เอฟ ซี เก็บสามแต้มได้ครับจากสามประตูของเบนจามินเดวิสนาทีที่สามสิบหกลูคัสเซราฟิมนาทีที่สี่สิบเก้าแล้วก็เตียโกอาเวสนาทีที่เก้าสิบบวกสามครับขณะที่ประจวบได้ประตูปลอบใจจากตาอวนในนาทีที่ห้าสิบห้าครับเกมนี้มาที่ฝั่งของประจวบก็ต้องมองว่าเวลานี้คือช่วงเวลาที่พิสูจน์ของผู้เล่นดาวรุ่งที่อยู่ในทีมนะครับว่าใครมีแววเป็นอนาคตตามสไตล์ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐฉะนั้นถ้าหลังจากนี้ใครมองว่าประจวบฟอร์มแผ่วไปเรื่องนี้ก็ต้องแฟร์ๆกันด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาเองเนี่ยแต้มทาบสามสิบสี่คะแนนรอดตกชั้นแน่นอนแล้วครับแค่ประคองให้จบเลขตัวเดียวก็ได้แค่นี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วครับขณะที่ผู้ชนะอย่างฝั่งอุทัยธานีเองก็มีเรื่องให้พูดถึงนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเบนจามินเดวิสที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าฟอร์มของเขาดีจริงๆครับและน่าจะมีชื่อติดทีมชาติไทยในโปรแกรมคราวนี้แน่ๆครับแต่เหลือแค่นิดเดียวเท่านั้นครับถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยฉายฟอร์มเก่งกับเกมที่เจอกับทีมใหญ่ได้ผมเชื่อเลยนะครับว่าระดับเบนเดวิสน่าจะทำได้อยู่แล้วแต่ถ้าหวังพัฒนาฝีเท้าให้กลับมาเป็นแข้งระดับ elite การโชว์ฟอร์มในเกมที่เจอกับทีมใหญ่ก็สำคัญไม่แพ้กันครับก็ขึ้นกับตัวเขานี่แหละว่าจะทำได้ดีแค่ไหนของแบบนี้ก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะครับต่อกันที่เกมบิ๊กแมตช์ที่ทันเดอร์โดมสเตเดียมนะครับเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ เอฟ ซี ซึ่งเปิดให้แฟนบอลสิงห์เจ้าท่าเข้าสนามชมเป็นครั้งแรกในรอบแปดปีนะครับเจ้าบ้านเมืองทองขาดอาลีซิโซโก้ที่มีปัญหาบาดเจ็บจนต้องส่งสวุฒิใคร่ครวญลงมาคุมแนวรับร่วมกับอาบอสโอตาโคนอฟแดนกลางมีพิชาอุทราสรวิทย์พันทองและก็ค คณะคำยกคอยปั้นเกมครับส่วนแนวรุกเป็นหน้าที่ของกรวิทย์ทัศากสิเดชเวทยาวงศ์แล้วก็เมวินลอเรนเซนครับฝั่งท่าเรือผู้มาเยือนจัดทัพในระบบ สี่ สาม สาม นะครับฟานปรูโตสคุมแนวรับคู่กับธนบูลเกษารัตน์โดยมีโนบรุชิมุระพิรดลฉ่ำรัศมีและก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญคุมเกมตรงกลางนะครับสามประสานในแดนหน้าวางปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์ธีรศักดิ์เผยพิมายแล้วก็ลอนซาน่าดูโบยาล่าสกอร์ครับทั้งสองทีมเนี่ยสู้กันได้อย่างสนุกสูสีสมกับเป็นบิ๊กแมตช์นะครับเมืองทองเป็นฝ่ายครองบอลและมีโอกาสยิงมากกว่าซะด้วยซ้ำแต่ทีเด็ดทีขาดในจังหวะสุดท้ายเนี่ยการท่าเรือมีมากกว่าครับก่อนบุกมาชนะด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งโดยได้ประตูจากสองแข้งไทยอย่างธนบูลเกษารัตน์แล้วก็วรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยหลายคนมองว่าเมืองทองเป็นต่อนะครับเพราะท่าเรือไม่ได้ใช้เซนเตอร์ฮาล์ฟธรรมชาติยืนเป็นตัวจริงโดยเลือกที่จะขยับธนบูลเกษารัตน์กับฟรานปูโตสมาเล่นนะครับแต่กลับกลายเป็นว่าเกมรุกของเมืองทองไม่สามารถหาทางเจาะทั้งคู่เข้าไปได้ครับเล่นกันสเปะสปะเลยต้องบอกเลยนะครับว่าแนวรุกเมืองทองเล่นได้ไม่ดีเลยครับในเกมนี้ความเฉียบขาดที่เคยมีก่อนหน้านี้หายไปหมดครับทั้งเมลวินหรือแม้แต่เอมิลโรบักที่ฟอร์มหลุดกันไปดื้อๆเลยนะครับยิงประตูไม่ได้มาหลายนัดแล้วครับเหมือนเมืองทองใช้โควต้าดวงหมดแล้วครับที่ผ่านมาจิโน่เลเตรี่กับนักเตะแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามาโดยตลอดครับใช้ใครไปยืนกองหน้าก็ยิงได้แต่สิ่งเหล่านี้ได้หายไปในช่วงหลังนะครับกว่าจะยิงใครได้ก็ต้องลุ้นกันจนเหนื่อยพลอยทำให้จิโน่เลเตรี่ต้องอยู่ภายใต้ความกดดันไปด้วยนะครับเพราะนี่คือการปราชัยห้าเกมติดต่อกันเข้าไปแล้วซึ่งถือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังสำหรับทีมอย่างเมืองทองถ้าสถานการณ์ยังเหนื่อยแบบนี้ไม่มีทีท่าว่าจะกระเตื้องขึ้นผมก็อดที่จะเป็นห่วงจีโน่ไม่ได้เหมือนกันนะครับปัญหาของเมืองทองตอนนี้คือการสื่อสารครับเหมือนโค้ชกับนักเตะไม่ค่อยเข้าใจกันจะโทษแต่ผู้รักษาประตูก็ไม่ได้นะครับผมเชื่อว่าต่อให้ส่งคนอื่นลงก็ไม่พ้นโดนยิงอยู่ดีแหละครับเพราะแทบไม่มีการสื่อสารและการพูดคุยกันให้เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นจีโน่กับนักเตะเนี่ยจำเป็นต้องเปิดอกคุยกันครับเคลียร์ใจในทุกปัญหาทุกๆเรื่องและหาแนวทางที่ทั้งสองฝ่ายสามารถเดินร่วมกันต่อไปได้นะครับโดยยึดประโยชน์สูงสุดของสโมสรเป็นที่ตั้งจริงอยู่นะครับว่าบอร์ดบริหารของเมืองทองอยากให้จีโน่คุมทีมในแผนระยะยาวนะครับแต่ฟุตบอลมันไม่ได้มีแค่เรื่องในสนามหรอกครับมันยังรวมถึงเรื่องการปกครองในห้องแต่งตัวด้วยการคุมทีมฟุตบอลต้องมีศาสตร์และศิลป์ควบคู่กันครับจะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลยไม่อย่างนั้นคงไปด้วยกันยากครับเหนือสิ่งอื่นใดครับฟุตบอลวัดกันด้วยผลงานนะครับผลการแข่งขันคือสิ่งที่ชัดเจนที่สุดคุณพาทีมชนะจะไม่มีใครตั้งคำถามกับคุณเลยครับทุกอย่างที่คุณทำคือสิ่งที่ถูกต้องครับแต่ถ้าคุณแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันก็หลีกเลี่ยงที่จะถูกถามถึงวิธีการไม่ได้นะครับสถานการณ์ของจีโน่นะตอนนี้ผมมองว่าเปลี่ยนไปแล้วนะครับจากเดิมที่อยู่ในสถานะ untouchable ใครก็แตะต้องไม่ได้แต่ตอนนี้กลายเป็นฝ่ายถือไพ่รองไปแล้วนะครับถ้าเขาไม่สามารถพาเมืองทองกลับสู่โมเมนตัมที่ควรจะเป็นได้โอกาสเปลี่ยนตัวโค้ชก็มีมากกว่าเปลี่ยนตัวนักเตะนะครับมันเป็น culture ของสโมสรฟุตบอลอยู่แล้วเพราะ head coach คือคนที่ต้องรับผิดชอบกับผลงานของทีมเป็นคนแรกครับตัดมาที่ฝั่งการท่าเรือกันบ้างครับถือว่าเป็นสามแต้มที่ใหญ่มากเลยนะครับเพราะมันทำให้พวกเขาอยู่ในเส้นทางการลุ้นจบอันดับสามของตารางครับโดยตอนนี้ตาม บี จี ปทุมยูไนเต็ดแค่สามคะแนนครับแต่ยังมีเกมในมืออีกหนึ่งเกมถ้าเก็บได้ก็จะทำแต้มขึ้นไปทาบกับ บี จี ทันทีนะครับผมมองว่าจุดเปลี่ยนของการท่าเรือเกิดขึ้นในเกมพลิกกลับมาชนะนครราชสีมา สี่สอง นะครับเพราะมันทำให้พวกเขาลงเล่นอย่างมั่นใจ เล่นด้วยหัวใจเต็มร้อยไล่ทุกลูกสู้ทุกจังหวะนี่แหละครับคือ character ของความเป็นสิงห์เจ้าท่าครับบวกกับเสียงเชียร์จากแฟนบอลท่าเรือที่ได้รับอนุญาตให้เข้าสนามธันเดอร์โดมเป็นครั้งแรกในรอบแปดปียิ่งทำให้นักเตะสิงห์เจ้าท่าลงไปเล่นด้วยความฮึกเหิมจนช่วยเก็บชัยชนะออกไปได้นะครับซึ่งการที่แฟนบอลเมืองทองกับท่าเรือได้เข้ามาเชียร์ในสนามเดียวกันก็ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามของวงการฟุตบอลไทยครับส่วนจังหวะที่สุพนันบุรีรัตน์กับโนบุรุชิมุระมีปากเสียงกันในสนามเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องของ passion ในเกมนะครับเพราะต่างฝ่ายต่างก็มีอารมณ์ร่วมมันเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้นในสนามนะครับเพราะฟุตบอลคือการทำงานร่วมกันเราก็เลยได้เห็นนักเตะเนี่ยตะโกนสั่งแล้วก็ตักเตือนกันอยู่ตลอดพอเกิดความไม่เข้าใจกันก็ต้องเข้ามาพูดคุยกันต่อหน้าเป็นธรรมดาครับมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรเลยนะครับผมบอกเลยนะครับว่าทั้งสุพนันกับชิมุระยังไงก็ได้ไปต่อกับการท่าเรือในฤดูกาลหน้าครับทั้งคู่ต่างมีความเป็นมืออาชีพเกมจบคนก็จบนะครับออกจากสนามก็มาพูดคุยกันเหมือนเดิมส่วนอีกคนที่ผมอยากพูดถึงก็คือธนบูลเกษารัตน์ครับผมรู้สึกยินดีกับพี่ตั้มมากๆเลยนะครับที่กลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งแม้ว่าจะยังไม่เท่าฟอร์มเดิมสมัยที่ peak ๆเนี่ยแต่ก็ถือว่ามีพัฒนาการที่ดีมากๆเลยครับเพราะยิงประตูได้สองเกมติดต่อกันแล้วความมั่นใจก็เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับกลายเป็นกำลังสำคัญของการท่าเรือไปแล้วครับก่อนหน้านี้พี่ตั้มเหมือนจะหลุดวงโคจรไปแล้วนะครับแม้ตัวจะอยู่กับสโมสรแต่ไม่รู้สถานะของตัวเองอนาคตก็เริ่มไม่แน่นอนจนมีข่าวย้ายทีมด้วยซ้ำไปแต่ตอนนี้พี่ตั้มก็ใช้ผลงานในสนามพิสูจน์คุณค่าจนกลับมามีตัวตนในทีมแล้วนะครับซึ่งก็ต้องให้เครดิตกับโค้ชโชคโชคทวีพรหมรัตน์ด้วยนะครับเพราะทั้งคู่รู้มือกันเป็นอย่างดีครับโค้ชโชคก็มีคู่มือใช้งานพี่ตั้มแล้วก็ยังให้ความไว้วางใจด้วยการให้สวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะครับจนมีส่วนสำคัญทำให้พี่ตั้มกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งซึ่งเราลองไปฟังบทสัมภาษณ์ที่โค้ชโชคพูดถึงฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมของธนบูลกันหน่อยนะครับ
เอ่อผมคิดว่านักเตะการท่าเรือทุกคนมีความสามารถหมดนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าเอ่อจะศักยภาพเขาจะออกมาตรงไหน อันนี้ก็ผมก็โชคดีนะครับที่ตั้มเองนะครับ performance ในที่เล่นมาหลายเกมที่ผ่านมาเขาสามารถแสดงตัวตนแล้วว่าเขาเป็นนักเตะทีมชาติที่ยังมีลายเสืออยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ช่วยทีมได้เยอะเลยครับ ก็ต้องขอบคุณน้องเขาด้วย
ปิดท้ายกันที่สถานการณ์ในไทยลีกสองกันบ้างนะครับสถานการณ์ของทีมหัวตารางเปลี่ยนไปแล้วครับเพราะชลบุรี เอฟ ซี กลับคืนฟอร์มเก่งอีกครั้งเมื่อวานนี้ก็บุกไปชนะชัยนาทฮอร์นบิลสามต่อหนึ่งทำสถิติชนะสามเกมติดต่อกันทำแต้มจี้รองจ่าฝูงแพร่ยูไนเต็ดที่พลาดท่าแพ้เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แค่แต้มเดียวแล้วนะครับและตามหลังจ่าฝูงอยุธยายูไนเต็ดแค่สองคะแนนเท่านั้นครับถ้าชลบุรียังเล่นด้วยฟอร์มที่ดีรักษาคลาสการเล่นแบบนี้ไปได้โอกาสที่จะคว้าตั๋วเลื่อนชั้นอัตโนมัติกลับสู่ไทยลีกก็มีสูงเลยครับเพราะช่วงหลังมานี้พวกเขาเอาชนะในเกมที่ควรชนะได้หมดในเมื่อคุณเป็นเหมือนยักษ์ใหญ่ที่ตกลงมาคุณก็ต้องตบทีมเล็กทีมน้อยให้ได้นะครับซึ่งก็ต้องรอดูกันแหละครับว่าสุดท้ายแล้วชลบุรีจะยังสม่ำเสมอเป็นจนตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะครับนับตั้งแต่ที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนำ วี เอ อาร์ สาม ดี Crosshair มาใช้ในไทยลีกสองมันทำให้มาตรฐานการตัดสินมีความเที่ยงตรงแล้วก็แม่นยำมากขึ้นเยอะเลยนะครับฟุตบอลต้องการความเป็นธรรมอยู่แล้วครับอย่างที่เรารู้กันนะครับว่าแต่ละสโมสรลงทุนกันไปเยอะทั้งแรงกายแรงใจ แรงเงิน สิ่งที่พวกเขาต้องการก็คือคำตัดสินที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับเราต้องยอมรับนะครับว่าผู้ตัดสินบ้านเราเนี่ยมันมีหลายเกรดหลายขั้นครับดังนั้นมาตรฐานจึงยังไม่นิ่ง ดังนั้นการเข้ามาของ วี เอ อาร์ มันช่วยยกระดับการตัดสินได้จริงๆแหละครับซึ่งตรงนี้สโมสรก็ฝากชื่นชมมาดามแป้งเข้ามากันเยอะเลยนะครับ วี เอ อาร์ คือเครื่องมือพิสูจน์ความจริงครับแต่ปัญหาตอนนี้คือหลายคนยังไม่เข้าใจการทำงานของ วี เอ อาร์ นะครับยกตัวอย่างเช่นมีจังหวะนักเตะทำแฮนด์บอลแล้วผู้ตัดสินในสนามไม่หยุดเกมไปดูหลายคนก็รีบเอาผู้ตัดสินมาแขวนบนโซเชียลมีเดียครับเพราะเข้าใจว่าผู้ตัดสินในสนามเนี่ยพลาดแต่ความจริงแล้วผู้ตัดสินในห้อง วี เอ อาร์ เช็คจังหวะนี้แล้วและไม่ได้มีการทักท้วงอะไรครับมันก็เลยเป็นสิ่งที่ผู้ตัดสินในสนามเนี่ยไม่จำเป็นต้องหยุดเกมไปดูครับก็อยากให้ทำความเข้าใจกับวิธีการทำงานของ วี เอ อาร์ กันเยอะๆนะครับอย่าแค่ดูฟุตบอลแต่ต้องดูฟุตบอลให้เป็นด้วยอย่าไปเฮโลตามคนอื่นครับเพราะมันจะไม่สนุกควรเรียนรู้จังหวะที่เกิดขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับส่วนอีกเรื่องครับคือเรื่องของไลฟ์จับสลากสุ่มผู้ตัดสินนะครับซึ่งประเด็นเรื่องการไลฟ์แห้งเนี่ยคือการทำการบันทึกเทปเอาไว้ก่อนจากนั้นค่อยเอามาออกอากาศทำทีเป็นไลฟ์ผมก็ได้รับข้อมูลมาตอนแรกนะครับว่าไทยลีกเนี่ยทำแบบนั้นจริงๆครับแต่มันก็เป็นการไลฟ์แห้งที่มีขึ้นแค่ในช่วงต้นฤดูกาลเท่านั้นแหละครับหลังจากนั้นไทยลีกก็ใช้วิธีไลฟ์สดตลอดเลยนะครับฉะนั้นก็อย่าเอามาเป็นประเด็นโจมตีกันเลยนะครับเพราะผมรู้สึกเห็นใจคนทำงานจริงๆแหละครับ
และทั้งหมดนี้คือข่าวไซด์โค้งของเราในวันนี้นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนผ่านทุกช่องทางของ Think Curve คิดไซด์โค้งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ของเรานะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเกรเน่กราโนล่าเกรเน่พลัสมัลติเกรนบาร์นะครับสองรสชาตินี้นะครับตอนนี้เหลือแค่ สิบแปด บาทเท่านั้นจากปกติ ยี่สิบสี่ บาท มีโปรโมชั่นถึงวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับก็หาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขานะครับวันนี้ลาไปแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าวันนี้สวัสดีครับ